ว่าที่เรือเอกญาณพัฒน์รอบจังหวัดครับทำ รับราชการทหารอยู่ที่โรงเรียนนายเรือครับสมุทรปราการตอนนี้อายุ 27 ย่าง 28 ครับ ปัญหา ที่ไปวัดมากับหมอจักษุแพทย์เมื่อประมาณอายุ 17 นะครับ เขาบอกว่า สายตา สั้น 50 75 แต่ว่าเอียงค่อนข้างเยอะครับมันเลยทำให้สายตามันผสมกัน รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเลยก็คือตอนไปสอบใบขับขี่ครับ ก็คือไอ้ที่สถานีวัดตะเกียบคู่กันนะครับผมทำไม่ได้ ไปตัดแว่นมาที่หนึ่งครับแต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหา เหมือนเลนส์มันไม่ได้ตอบโจทย์สายตาเราโดย 100% เพื่อนแม่ก็คือแนะนำที่นี่มาครับ ISOPTIK ก็คือบอกว่ามีการวัดสายตาที่ละเอียดครับแล้วก็มี ที่ผมถูกใจคือกรอบแว่น แล้วพอมันได้วัดสายตา ก็ดีครับละเอียดมาก แล้วพอได้ใส่จริงๆผ่านไปเดือนกว่าก็รู้สึกว่า ครบแล้วครับ ออกคือผมตัดแบบที่มันตัดแสงได้ด้วยครับเวลาออกไปข้างนอกแล้วคืองานของผมมันก็ ต้องออกตลอดครับ คือออก field ตลอดเป็น outdoor แล้วก็มันสะดวกตรงที่ว่าผมไม่ต้องหยิบแว่นสายตา แว่นกันแดดมาใส่สลับกันอย่างเงี้ยครับมันช่วยได้เยอะ แล้วก็ไม่มืดเกินครับเวลาขับรถก็ปรับแสงอัตโนมัติเองไม่มืดไป ทุกอย่างนะตั้งแต่ตื่นนอนเสร็จก็ผมก็เข้าออฟฟิศไปทำงานแล้วก็ มัน เป็นจังหวะ ทุกอย่างครับเวลา ออก field ก็ต้องใช้สายตามันก็มีกันแดดให้ด้วย แล้วก็พอนั่ง ที่โต๊ะทำงานก็ใช้คอมพิวเตอร์ครับ ก็ต้องใช้ มีถ้าจะถอดอยู่ช่วงเดียวก็คือตอนกลางคืนที่ผมไปเล่นกีฬาแล้วผมก็วางแว่นไปเลยผมเล่นบาสเกตบอลครับ มันก็อาจจะมีจังหวะที่โดน กระแทกอะไรเงี้ยคือมันเป็นกีฬาปะทะอยู่แล้วครับผมก็เลยต้องถอด
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ